บูทป่ะ
เอาไว้นะเรื่องเผาไว้นะลุงบอกเรื่องเผา
ตามเพื่อนหน่อยเพื่อนกลางไฟหน่อยเพื่อนกลางไฟหน่อย
อยู่ตาตายเดินเดินเดิน
เฮ้ยยิงปืนนี่ปืนอยู่ไกล
เดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนหน่อย
ขึ้นเนินมาขึ้นเนินมาปืนขึ้นเนินมาระวังนะ
ไม้ยังไม่ตายนะไม้ใกล้ยังไม่ตาย
เติมหนึ่งเติมหนึ่งก๊อต
เติมหนึ่ง
ควรหน่อย
เดี๋ยวกูไปก็ได้กูไปก็ได้
โอเคลุง
ลุงเข้ามาเติมแล้วนะใน31คนละ
ดำใช่ไหม
มาเดี๋ยวกูเล่นปืนใครถอน
30เลยนะ30
ผมถอนให้เดี๋ยวผม
โอเคโอเคแต่ได้เม
โอ้โหตอบอย่างไวเลยนะบาง
เมื่อกี้ไม่กล่าวพี่ปื้อจะพูดจะกดไม่ทันนี่กดไม่ทันนี่
ใครอะ
ไปไม่ทันนี่เมื่อกี้รู้นะ
เอื้อมไม่ทันเลย
จะเข้าไปทางขวา ใช่ก็พุ่งตรงทางซ้าย โอเคไหม ที่ใส่แว่นดำเพื่อ
แล้วแล้วแล้วมา
อันนี้
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมากับเพื่อนหน่อยขึ้นมากับเพื่อนหน่อย
ปืนเล่นขวาไว้ปืนเล่นขวาไว้ปืนเล่นขวาไว้
เบรกไม้เบรกไม้เบรกไม้อยู่
เบรกไม้อยู่เฮ้ยกดปืนไปดิกดปืนไปดิกดปืนไปดิปืนมันอยู่ตรงกลางด้านขวา
เฮ้ยขวามือไปเข้าไฟหน่อยขวามือเข้าไฟ
มึงเอาปืนหน่อยมึงกดปืนหน่อย
ลงหลังเข้าลง
หลังเข้าหลังเข้าหลัง
หลังเข้าลุงเกือบแล้ว
ไปป่ะ
ไม่ถอยมาด้านซ้ายถอยมา
ไปเอาตบไปด้วยตบไปด้วย
ปืนยิงซ้ายดิปืนยิงซ้ายอ่ะ ปืนล้มปืนล้มปืนล้มมึงไปเอาปืนหน่อยเด็ดไม้ไปเอาปืนหน่อยปืนล้มสอง เอาปืนไปเอาปืน ปืนล้มสาม ฟีดปืนไว้ฟีดปืนไว้
ลุง
สวย เฮ้ยเพื่อนตายอ่ะ กูยิงให้มึงเอาศพไป
โหลโหลมึงเรียกปืนมาหน่อย
ชุบเลยชุบเลย
ไอ้ไปสามตัวนั้นเออสวย ไปปล่อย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 ไป
ตรงไอ้น่ะตรงไอ้ตอสอ่ะเห็นป่ะไอ้ตอส ปีจัดเลย
เดี๋ยวไปเอาศพเพื่อนเราไปสองคนเซิร์ฟไปชุบเพื่อนหน่อยเด็กด้านซ้ายอ่ะ เฮ้ยด้านซ้ายมึงมานี่หน่อยมานี่หน่อยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ชุบเองลุง
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบชุบกันคนละสองศพเลยคนละศพมึงดึงไปคนนึง
ดึงมาแล้วเพื่อนมา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเกิด มาแล้วมึงขึ้นไปเล่นนะ
ฟิตปืนก็ได้นะผมไหม
ฟิตปืนได้หน่อยเปิด
ฟิตปืนได้
ไม่เป็นไรมึงเล่นมาก่อนเล่นมาก่อนกูไอ้นี่ให้ มึงเรียกเพื่อนมาหน่อย
ต่อชุบเพื่อนมาชุบขึ้นเดี๋ยวมาชุบติดปะเอาปืนเก็บปืนหน่อยดิ
เล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง ไปเล่นตรงกลาง ไปชุบกันเองไปเล่นเลยไม้อะ ลงปืนดิลงปืนดิ
ของมันไม่ยก ขัดให้ยิงหน่อย
ล้ม
เฮ้ยมาคบกันหน่อยเดี๋ยวมาคบกันหน่อยมาไม้ก่อนสวย
ไอ้ดิ๊กกูโดนดิ๊ก
ปืนก่อนปืนก่อน
ดิ๊ก
มันกันพับเดียวกัน
ข้างหลังข้างหลังฟรีไอ้กูโดนฟรีนะกูโดนฟรีกูโดนฟรี
แล้วปืนอยู่ไกลๆยิงหน่อยเนี่ย
ขึ้นตรงบันไดพี่
ไม่แบบอยากจะขึ้นอยากจะขึ้นอยู่อยากจะขึ้นอยู่แป๊บนึงโดนกดอยู่โดนกดอยู่
พี่ต๊อบ
คมอะไรมันไม่ได้มันโดนกดคือเราเนี่ย
ไม่เป็นไร ขึ้นไม่ได้
เอาไปเล่นข้างบนไหม
เพื่อนเอ้ยลุงลุงจะชุบเพื่อนนะลุง
เออ
กดปืนไว้หน่อยลุง
ปืนอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนวิ่งหนีไปแล้ว
ตายยังปืนขวาเรา กดไม้ไปเลยลุง
เพื่อนตายมั้น่ะ ตายเพื่อนตายเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเนี่ย ชุบเลยชุบเลย จบแล้วปะ
น่าจะมีแล้วมั้ง
เกิดแล้วเกิดอะไรเกิดอะไรเกิดอะไร จากเด็กที่ลุงเคยรำคาญทุกวันนี้ลุงไม่บ่นแกแล้วนะเปิร์ด
เมื่อกี้กูฝ่าวงล้อมไปช่วยใครวะ
เปิร์ดมันเก่ง เด็กมีความสวรรค์ครับ ผมชอบเด็กมีความสวรรค์
ไอ้มาดีป่ะวะที่มันโดนอุ้มไปนู่นอ่ะ
ใช่เหรอมาดีนะ
ใช่ลงไปนู่นนะครับใต้สะพานนั่นน่ะเกือบลงไปใต้สะพานคาสิโนอ่ะ
ไปไกลที่ไอ้
ผมวิ่งไปช่วยแม่งอ่ะ
ไอแลนด์ไปยันนู่นเลยได้
ไกลอ่ะลงไปข้างล่างอ่ะ
ไปแล้วไกลเชียวไอ้เหี้ย
เขาใจไปเรื่อย
ฮะ
ปากูลั่นยังเพื่อน
รอดึงศพก็ได้ ถ้าเพื่อนเยอะแล้ว
แรกต้องเอาฝั่งเอาลำโพงฝั่งเขาให้ตายก่อน
ลั่นยังลั่นยังลั่นยัง
ลั่นแล้วเพื่อน
ลั่นมากสุดยอด
แล้วแต่เดี๋ยวพี่เก่งต้องดูจังหวะอยู่ถ้าแบบมีคนล้มต่อหน้าพี่ก็ดึงมาก่อน
เฮ้ยเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อม
มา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 แพ้ขึ้นมาหน่อย
กดไม้ให้
กูล่วงนะกูล่วงนะปืนล้มนะ
มาให้ยิงให้ยิงมาให้
ก็มาตายเยอะก็มาตายเยอะถอยระวังตาย
เฮ้ยไปทางซ้ายไปทางซ้ายมันถงขวามันถงขวามึงไปซ้ายปืนไปซ้าย
ขวาขวาขวาทะลุขวาทะลุขวาทะลุ
เอาปืนได้ป่ะมึงยิงปืนได้ป่ะ
ยิงกดหน่อยยิงกดหน่อย
ปืนขวาล้มตัวหนึ่งแล้วอ่ะ สายเพื่อนรับแล้วสายเพื่อนรับแล้ว
เฮ้ยไปเอาเพื่อนดิ แฟงแครี่ร้อยสัตว์เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเด็ เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเด็ไอ้เหี้ยเพื่อนตายตรงนี้
ผมไม่แย่ไหมลุง
ฮัลโหล
กันนั่งเดี๋ยวกูชกไม่ต้องยิงกูนะไม่ต้องมึงยิงไปเลยมึงยิงไปเลยปืนอ่ะตัวนึงอ่ะ ไม่ต้องยิงกูนะเอ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยมันมา
หลังนะหลัง
หลังหลังหลังเข้า
หลัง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 
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาปืนก่อนมึงเอาปืนก่อน เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบมันไม่ได้ส่งไปชุบเพื่อนเหรอเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่
มามาเอาลุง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 
ปิดปืนไว้ก็ได้
เฮ้ยมึงไอ้นี่ก่อนกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ได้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 ผมโดนก่อนนะผมโดนก่อนนะ
ปืนตายกู
รออันนี้รอนี่รอนี่รอนี่
เออไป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 ถือนะ
แต่นี้โดนว่ะ
เอาลุงหน่อยลุงปืนนะ
อ่านให้
ต้องยิง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้มึงพี่ผมเอาตัวทำเกมก่อนเอาตัวทำเกมก่อน
เอาสมองก่อน
เอาตัวสังหารกันตัวสังหารเอาก่อน
ยกอาจารย์ยก
เฮ้ยเฮ้ยตีตีตีช่วยกูด้วยดิตี
ผมไม่ตี
ตีกูเองตี ตีกูเองตี
ไปไกลเอาลำหน่อยลำหน่อย
เอาลุงหน่อยลุง
สวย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 ได้แล้วเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
ยิงกดกูหน่อยยิงกดกูหน่อยปัก
เออมึงไม่โดนหรอก
จะโดนอะไรลีโลกอะไรลีโลกอะไรเพื่อน
เอาไม่ได้ดิเดี๋ยวกู
ไม้มานี่ไงสัตว์
รีตัวแล้วรีเนี่ย
เออไม่เกิดไม่เป็นไรกูเกิดมากูช่วยมึงได้
แป๊บนึงมันตก
ได้ยินเสียง
ไปเอาไม้ดิข้างบนเอ้ยปืนดิ
สร้างตาลบันที่สั่นตายนะ
ไม้ขึ้นมาด้านบนหลังไม้ขึ้นมา
ยังไงดีนอนอยู่อย่างนี้โดนตึงนะ
หลัง
ไงดี
งั้นกูไม่ยิงนะมึงเอาเลยนะกูไม่ยิงนะ
เซเตอร์มันก็สั่นสร้างสั่นตาย ตายพี่
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมา
เฮ้ยเพื่อนเราหายไปไหนมึงดูเพื่อนเราดิเพื่อนเราโดนทิ้งไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนเราโดนทิ้งไหนอะมึงดูดิ อันนั้นเพื่อนเราปะน่ะ
เพื่อนครับลุงเพื่อน
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปไล่ปืนไป
เพื่อนอยู่พุ่มซ้ายครับเพื่อนอยู่พุ่มซ้าย เพื่อนก่อนฉุบเพื่อนก่อนฉุบเพื่อนก่อน
มึงเอาเพื่อนดิมึงเอาเพื่อนดิเดี๋ยวกลัวเพื่อนเอง
เอาเพื่อนหน่อยเอา
ไปเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เราต้องรีบ reset เพื่อนนะเพื่อนโดนกักเพื่อนอยู่ตรงนู้นเยอะนะมึงเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อนมึงเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ฝั่งนู้นเยอะครับ ผมดันไปเลยนะ
ข้างล่างใต้เนินขึ้นไปแล้วปืนข้างบน ไม่มีไม้มาเพื่อน
เราต้องใช้ที่ชุบสีส้มแล้วนี่
อะไรนะ
ที่ชุบสีส้ม
นี่หมดแล้วหรอ
ชุบสีส้มเลย
ใช่ผมใช้สีดำ
อ้าวมึงใช้ทำไมอ่ะเขาบอกสีส้ม
ไม่ได้ยิน
ไม่ยินเฮียอะไรมึงไม่อยู่ไง
เลยพี่บ้าพี่ชุบเลย
เฮ้ยมึงยิงไม่ล้มเหรอวะไอ้บ๊อบกูเห็นมึงยิงโดนนะเว้ยนั่นน่ะ
ผมเนี่ยล้ม
เฮ้ยมึงไปไล่หน่อยดิมึงไปไล่ปืนหน่อยดิไปไล่ปืนหน่อยเอาทิ้งให้กูทิ้งให้กูทิ้งให้เพื่อนเลยไปเอาปืนเดี๋ยวพวกกูเล่นโซนให้ป๊อปปล่อยกูเอามึงถือไปเลย เปลี่ยนบ้านเลยเปลี่ยนบ้านเลย
ไปถึงหน่อยได้ไหมลุง
เอามา
หันหน้าหนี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  ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
แล้วตรงนู้นเพื่อนแย่ เฮ้ยมึงครบศพตรงนี้ไว้หน่อยเดี๋ยวบ๊อบเดี๋ยวกูจะไปเล่นซ้าย
พี่วางไว้เลยพี่วางไว้เลย
ตรงนู้นเพื่อนแย่เล่นกันตรงนู้นอ่ะ เฮ้ยมึงไปดันไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนแย่ตรงนู้นอ่ะเห็นป้าตรงนาลานนั่นอ่ะ มาเล่นไปมาเล่นไป เล่นไป ตรงนู้นเยอะตรงนู้นเยอะ
เพื่อนน่าจะเกิดหมดละ ล้มนะกูล้มกูล้ม
กูโดนกูโดนกูโดน
มันตายปืนตายปืนตาย
สวยพัด เฮ้ยหลังบ้านมันเกิดอ่ะ อ๋อเขาเกิดเองปะตรงนู้นอ่ะ
เกิดมาได้ไงเนี่ย
ไม่เขาเกิดเองเป้าตรงนู้นอ่ะ เราเคลียร์ตรงนี้ไปเลยเราเคลียร์ตรงนี้ไปให้หมดเลยเราเคลียร์ไปให้หมดเลย
ดีแล้ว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 
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว สวยนานจัด
พี่จงอ้ายพี่เจ๊ก
นี่นะ
อยู่นี่เหรอประมาณอยู่นี่เหรอ
ไอ้เป็ดมึงไม่เอาไอ้จุกเลยนะไอ้จุกมันตายอยู่หลัง
ป้าแบบไม่เอาเมื่อกี้เนี่ย
พี่ระแวงแค่คนอื่นแต่ไม่ระแวงตัวเองที่โดนเสียบหลังนะ
ใช่
เฮ้ยพวกเราดันขวาให้หมดเลยนะเดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบนนะดันขวาให้หมดเลยนะเล่นขวานะเล่นขวานะ
ไม่เป็นไร ถอยพี่
ลุงย้ายมาในนี้ใช่ครับย้ายมาในนี้
ถ้าเราไม่
จูไอจูดามา
ถ้าเราไม่เก่งอะ
จูดาเหรอ
เราก็ต้องถอย
ไม่บอกมันไปยืนบนนู้นก่อนเลย จูดาอะบอกจูดาไปยืนบนตัวสำรองก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอามาทีละคนไงเราต้องเอาคนมาลงทีละคน
อะไรนี่พี่แซค
เฮ้ยเซิร์กวิ่งขวานะน้องวิ่งขวานะเล่นลายขวาเดี๋ยวพวกกูขึ้นเนินไปแล้วพวกกูยิงให้ฟรี
เมื่อกี้ชนะใช่ปะ
ชนะนะ
ชนะพี่ชนะ
ลองปรับแผนได้ไฟจบไม่ยากครับยากมันเป็นชุบเลยเนี่ยมาเล่นขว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 า
บูทป่ะ
เอาไว้นะเล่นขวาไว้นะลุงบอกเล่นขวา
ตามเพื่อนอ่ะเพื่อนเอาไฟหน่อยเพื่อนเอาไฟหน่อย
อยู่ตาตายเดินเดินเดิน
เฮ้ยยิงปืนนี่ปืนอยู่ไกล
เดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยเดินศพเดินหน่อยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนหน่อย
ขึ้นเนินมาขึ้นเนินมาปืนขึ้นเนินมาระวังนะ
ไม้ยังไม่ตายนะไม้ใกล้ยังไม่ตาย
ลุงชุบเป็ดอยู่
ไปลองมีด
ลุงระวังลุง
ให้เพื่อนทิ้งให้เบรกให้เบรกให้
สวยน้อง
กลางตรงกลางเยอะเกิน
ตรงกลางเยอะเกินไอ้เหี้ย
ตรงกลางโดนอ่ะ
ยิงลงไม่หมดเลยยิงลงไม่หมดเลย
ยิงอยู่
เฮ้ยขวามาขวามาขวามาขวาหลัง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 ล้มแล้ว ถอยต้องย้ายตรงนี้แล้ว ย้ายไปเล่นหลังบ้านดีกว่า
ไปเลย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 ไปเติมไฟเลย
ได้เพื่อนโดนเอาอ่ะเอาแน่เลย ไม้มากดตรงนี้ด้วย
ลุงกดซ้ายไว้หน่อยลุง
กดไว้ ไม้มาเอาหน่อย สวยไม้กูไปเล่นเลย เฮ้ยมึงย้ายศพออกมาหน่อยเด มึงย้ายศพออกมาหน่อยเดตรงนั้นมันกักไม่ได้อะมึงย้ายศพออกไปทิ้งด้านหลังนะ ทิ้งด้านหลัง ปล่อยมันมึงเล่นไปเลยเอาไปทิ้งด้านหลังเอาไปทิ้งด้านหลัง เฮ้ยมันชุบตรงนู้นนะเว้ยมันชุบตรงนั้นเยอะมึงเห็นปะด้านหลังเราชุบเยอะจัดเลยแบเล่เอาไปทิ้งไกลๆอ่ะเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้มุมไม่ได้มุมไม่ได้ ไปแล้ว
สวย ตรงนู้นเคลียร์
ตรงนี้สองคนครับลุง
เล่นไปสุพัฒน์ เดี๋ยวโคบให้ตรงเนี้ย
ได้ครับลุงเลย
สวยมึงไปเล่นเลย อยู่ไหนอ่ะ เนี่ย
นี่ครับลุง
ชุบอยู่เนี่ย มันเกิดสองนะเดี๋ยวกูยิงกดให้
ไม่ได้ บาส มีปืน
เอาตัวซ้อนมาไหมได้จะได้ซ้ำไม่ได้
ไอ้เหี้ยพัดโทษที
อยู่ที่เดียวกัน มึงไปไล่ปืนไปไล่ปืนมึงขึ้นไปไล่ปืนไปไล่ปืน ไล่ดีนะ โอ้เปื้อน เนี่ย
แขว
กูชุบละ ปืนตายเพื่อนปืนตาย
สัตว์พ่อมึงอะ มึงเรียกเพื่อนมาหน่อยเดี๋ยวไม่กันไม่ไหวตรงเนี้ยเดี๋ยวมันมาชุบเรา
ได้ละ
เฮ้ยเพื่อนมากันตรงนี้หน่อยดิ ตะโกนเรียกมา เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปกันด้านหลังหน่อยด้านหลังอ่ะด้านหลังมันจะมาชุบเพื่อนฟรี
หลังพี่หลัง
ฟรีเปลี่ยนเป็นมีดเลย
บนหลังคาเขาเยอะบนหลังคาเยอะไปเรียกเพื่อนให้ ไปข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยพี่ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
เอามึงน่าถือคนจัดเพื่อน เดี๋ยวรู้เลย
แล้วก็ชุบแล้วก็
ผมทีมให้ผมทีมให้
ตีไปเลยพัดยัดไปเลย
ได้ได้
เกิดชุบต่อชุบต่อ
ไม่รอแล้วพี่ตาย
เขาบอกเขาชุบเยอะมาก
เตะศพเตะศพเตะศพอีโม
ไอ้บุ๊กก็เรียกผมเอาให้
ถือศพถือศพหน่อยถือศพหน่อย
ก้อนแม่แฮก้อนแม่แฮไป
ไอ้ตายได้
เอาศพออกไปดิเอาศพไปเอาศพออกไปเอาศพไปย้ายศพไปตรงกลางหนามย้ายศพไปกลางหนาม
ถือศพคนละคนเลย
ย้ายศพไปกลางหนามย้ายศพ
ถือศพไปกลางสนาม
ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ขอไม้หน่อยซ้ายเขาชุบ
รีแล้วรีแล้วรีแล้ว รีแล้วรีแล้วรีแล้ว
อ๋อรีแล้วเขารีแล้ว
กูตกไปข้างล่างนู่น แล้วโดนฟรีปืนฟรีด้วยอยู่
ไปทิ้งนู่นอ่ะไฮเวย์นู่นอ่ะ
ใช่เหรอมันทิ้งมึงไกลยังไง
ไฮเวย์
ใต้สะพานอ่ะใต้สะพานไฮ
ใต้สะพาน
มึงอ๋อมึงใต้สะพานซ้ายเหรอ
รอแรงเห็นเพื่อนอยู่ใต้
กูอยู่ใต้สะพานขวา
มันวาร์ปกลับมาได้อะ
มันเด้งศพเหรออ๋อหลุดออกมืออ๋อโอเคโอเคมันเด้งเองเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่เขา training ครับหมายถึงเขายังไม่เข้าทีมกันเลยเสียไม่ได้เขายังไม่เข้ามือเลยยังไม่เข้าขาดีกว่าคือเขาคัดคนมาแต่เก่งๆก็จริงเว้ยแต่ว่าบางทีมันไม่เข้าขาไงการเข้าขาในการเล่นอ่ะมันสำคัญสุดเว้ยต่อให้เก่งขนาดไหนแล้วเล่นกันไม่เข้าขามันก็ยากอ่ะนึกภาพปะผมมองว่าฝีมือต่อให้ฝึกขนาดไหนมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ มันก็ไม่ได้ห่างกันมากอ่ะเพราะคนพวกนี้ที่ถือไม้เนี่ยมันก็แบบว่ามันก็ ไม่ห่างกันมากอ่ะถ้าไม่ใช่ไอ้เฮียเวทอ่ะนึกภาพออกไหมครับถ้าไอ้เวท10 คนอย่างนั้นอ่ะค่อยๆว่ากันเว้ย ถ้าไอเวสถือไม้10 คนอันนั้นว่ากันเลยได้เลยอะ ฝีมือมันไม่ค่อยห่างกันมากครับมันแก้กันได้มันมีจังหวะนัวมันมีจังหวะมั่วแต่ว่าการชุบกันแบบ มัน <coughs> เล่นให้เป็นทีมมันไอ้นี่ครับ มาเขาพร้อมแล้ว
มาแล้ว
มาเป็นอย่าง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แพ็คขึ้นไปกับเพื่อนหน่อยแพ็คขึ้นไปกับเพื่อนหน่อย
เดิมเนี่ยลุงขวาเดิมไหมเนี่ย
เล่นแบบนี้ก็ได้เล่นแบบนี้ก็ได้เล่นไปเลยเล่นไปเลยมันเล่นไงเล่นไปเลย
ซ้ายล่างนะฉีกซ้ายล่างมาแล้วนะ
ปืนด้านซ้ายนะปืนมันอ้อมนะ
ปืนหน่อยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนกดปืนหน่อยกดปืนหน่อยก็ได้นะปืนเขายืนครบเลยนะกดปืนเขาหน่อยนะ
มันไปเล่นหลังนะมันไปเล่นหลังนะมันไปเล่นหลังคนนึงนะไม้มาเคลียร์หลังหน่อยไม้มาเคลียร์หลังหน่อย
หลังเข้าหลังเข้า
ขอไม้เคลียร์หลังหน่อย
มึงตีตัวนี้ตาย
เฮ้ยเพื่อนโดนกักเยอะตรงนู้นเพื่อนเอาโดนออกไปเยอะปืนไปไล่หน่อยดิปืนไปไล่หน่อยปืนไปไล่หน่อย
ไปตายหลังลงล่าง
กูไปช่วยเพื่อนก่อนปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยสวยจ้ะ
ปืนล้มปืนล้ม
ไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนก่อน
ปืนอีก2ตัว
ล้มปืนปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ปืนตัดอยู่ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเอาเพื่อนเลย
เราปิดปืนดูดีดิเอาปืนดูดีดิ
เอาศพไปกูเองกูเอาไปด้านหลังตัวนึงในพุ่มอ่ะ เฮ้ยกูโดนนะกูโดน
ปักหลังกันดง
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เล่นได้น้องเล่นก่อนได้ วาง
ปืนพี่
สวยจัด ไม่ตายกูเกิดได้จบ
พี่กัดต่อเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยเรามาต้องเยอะเราโดนเหรอเนี่ย
หมดยังไงฮอลหมดยังข้างหลังข้างหน้าหมดยัง
รอบนี้เราโดนว่ะ เรามาแพ้ไฟตรงเนี้ย ไอ้ตรงนู้นเกิด เรารีได้ตรงเนี้ยถ้าเกิดถ้ากูเปิดถ้ากูเกิดอ่ะกูรีได้ รีไปน้องรีไปแอบชุบแล้วรี สวย รีได้เปล่า สวยฉลาดจัด
แปะปากคลองกูอยากกลับบ้านเพื่อน แปะบ้านกูนู่นเพื่อน
รีไม่ได้ว่าแม่งเยอะเกินไอ้เฮีย เยอะจัดไอ้สัส เฮียอย่างเยอะอะ น่าจะหมดแล้วเรา แพ้ได้กินนี่ครับแพ้ตรงนั้น น่าจบแล้ว ไม่จบ จบ รีเลยเราแพ้ รีเลยรีเลยเราแพ้แล้ว รีเลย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 เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย รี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 
อ๋อโอเค
ครับโอเค
เอาเขาดีแล้วเหรอ
ใช่พี่ใช่
โอเค วับไม่ดิน้องวิ่งทำไมอ่ะ
เออว่ะเขาพิดที่ฉลาด
ตะกี้เราแพ้ตรงตะกี้ด้วยครับเราแพ้ เสียดายผมโดนปาดปุ๊บเลยยิงไม่โดน ไอ้เหี้ย
ไม่รอบหน้าเราก็เล่นแบบกักไกลเหมือนเขาดิเราก็เวลาเราแพ้อะไรเราต้องเรียน
เราไปฝั่งเรานั่นน่ะฝั่งล้านน่ะล้านหัวใจนะไอ้
โอ้โหกูแบบ หาใครข้างบนไม่เจอ
ไม่ตะกี้นี้แพ้ไฟตรงนู้นไอ้เหี้ยถ้าพวกกูไม่แพ้กูรีได้เยอะอยู่เมื่อกี้แพ้ไฟตรงนู้นกูโดนเนี่ย
ถ้าเราได้ปืนมาเอาไปกักไกลเลยด้วยเอาไปกักไกลๆเลย
เขาไปกักลงไปหลังอันตจันนู่นอ่ะ มันพากูไปเหินระเบิดเหมือนกัน
กักแค่นี้เองพี่เล่นข้างหลังเนี่ยพี่เราต้องกักไกลกว่านั้นเพราะว่า
วิ่งกักไกลๆเลยมึงวิ่งไปไกลเลย
วิ่งกักไกล
เจอบ้านเจอบ้านหัวใจนะพี่
ไม่ไกลไกล
ไม่ปืนมึงรอจิ้มปืนมึงรอจิ้มเลยนะว่ามันเอาศพไปไหนอะมึงรอจิ้มเลยนะ
ไอ้ใครได้ตบปืนอ่ะใครได้ตบปืนเอา